คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้าเนื้อกัน แค่นี้ก็ได้น้ำจิ้มแจ่ว ที่แบบ เด็ดมาก วันนี้เจ๊ปานชวนทำน้ำจิ้มแจ่วสูตรง่ายๆค่ะ อร่อยด้วยแล้วก็ทำง่ายมาก เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันค่ะ วัตถุดิบของซอสมะขามนะคะ ก็จะมีแค่สามตัวนี้เอง อันนี้นะคะ จะเป็นน้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะคะ นำวัตถุดิบทั้งหมดลงไปในหม้อหรือกระทะนะคะ เราจะนำทั้งหมดมาเคี่ยวรวมกัน น้ำปลาเมื่อกี้นะคะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก ทำเก็บไว้ได้นะคะ ถ้าไม่หมด ตั้งไฟอ่อนและเคี่ยวทุกอย่างให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ละลายเหนียวงวดแล้วก็เป็นใช้ได้นะคะ เราจะพักไว้ให้เขาเย็นก่อน เรียบร้อยนะคะ ซอสน้ำมะขาม เก็บเอาไว้ทำได้หลายอย่างเลยค่ะ ใส่ผัดไทย ทำไข่ลูกเขย น้ำจิ้มแจ่ว หรือว่า น้ำจิ้มอื่นๆที่ใช้ซอสมะขาม ปลาราดพริกได้หมด หน้าตาเขาก็จะเหนียวข้นแบบนี้นะคะ พร้อมใช้ทำประกอบอาหารอื่นๆได้เลย วิธีง่ายๆนะคะ ในการทำข้าวคั่ว เราก็จะเอาข้าวนะคะ จะเป็นข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ได้หมดเลยนะคะ ปริมาณที่ทำเนี่ยไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่าทำง่าย เก็บไว้นานเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย เอาข้าวเนี่ยมาคั่วให้หอมในกระทะไฟอ่อนๆนะคะ คั่วจนข้าวเหลืองหอมแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้เจ๊ปานใช้ข้าวหอมมะลิ นำข้าวคั่วที่ได้ไปตำไปบด หรือว่าใช้วิธีแบบเจ๊ปานก็ได้ค่ะ บดละเอียดพอใจแล้วก็ใช้ได้แล้วนะคะ ข้าวคั่วของเรา เท่านี้ก็ได้ข้าวคั่วหอมๆ เอาไว้ใช้ทำลาบน้ำตก ใส่อ่อม ใส่แกงเปรอะอะไรก็ได้นะคะ ที่ใช้ข้าวคั่ว ทำแจ่ว หอมอร่อยมากค่ะ เริ่มจากซอสน้ำมะขามที่เจ๊ปานทำเอาไว้ ใส่ลงไปเลย ใส่ข้าวคั่วที่เราคั่วเอง ใส่เยอะๆหอมๆเลยนะคะ พริกป่นอันนี้ก็เป็นพริกป่นที่เจ๊ปานทำเองนะคะ หอมซอย และผักชีกระเทียมเอ่อต้นหอม คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้าเนื้อกัน แค่นี้ก็ได้น้ำจิ้มแจ่วที่แบบเด็ดมาก